ก็เดี๋ยวลอง groove แบบง่ายๆนะครับ ผมก็ไม่ค่อยถนัด pad drum เท่าไหร่นะครับ สวัสดีครับ ผม Top VONGUZA นะครับวันนี้ผมก็จะมานะครับรีวิวแล้วก็พามาดูกลองแพดไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้แล้วนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นกลองแพดไฟฟ้านะครับ ได้มาจากร้าน Glory Music นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป description ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันสามารถทำงานอะไรได้บ้างนะ ก็มาคร่าวๆนะครับให้ดูกัน ก็วันนี้ผมจะต่อเจ้ากลองนี้นะครับ ใช้เป็น ยู เอส บี นะครับ ต่อเป็น มิดี้ เข้าไปที่โปรแกรมกลองด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง โอเค รุย let's go ก็มาดูครับหลักๆของเจ้ากลองนี้ก็คือ มันมีแบตเตอรี่ตัวนะครับ แบตก็ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งถือว่าดีมากเลยนะครับ สามารถพกพาไปเล่นไปซ้อมหรือว่าไปเล่นกับเพื่อนแบบ folk song นี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดเลยนะครับ ตรง power ตรงนี้นะ เปิดเลย อ่า มีไฟด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ อ่า เราตีก็มีไฟด้วยนะครับ ซึ่งโหมดของมันก็จะมีโหมด ตัวที่เป็นสามารถใช้มือตีโดยเฉพาะได้นะครับ เราก็กดตรงนี้เลย ตรง hand เนี่ย เนี่ย volume ตรงนี้นะครับ volume เนี่ย สองอันนี้นะครับ น้ำหนักเบาได้นะ ตีเบา ตี dynamic ได้ทุกตัวนะครับ ก็ครับ ตรงนี้จะเป็น snare นะ ตรงนี้เป็น hi-hat สามารถปรับเปลี่ยนได้นะ เฉพาะสองปุ่มนี้เป็น hi-hat จะมาอยู่ข้างใน หรือว่า snare ไปอยู่ข้างนอก เราก็กด reverse ตรงนี้นะครับ กดไปเลยนะครับ เนี่ย snare ก็มาอยู่ข้างนอกละ อืมอ่า โอเคนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้แบตนะ เนี่ย ดู ไม่ใช้แบตนะครับ ซึ่งก็ดีมากเลยนะครับ ถือว่าแบตมัน ห้าพัน มิลลิแอมป์ก็ถือว่านาน ตอนนี้ก็เหลือแค่สามขีดก็ยังถือว่าใช้ได้เป็นชั่วโมง สองชั่วโมงเลยนะ ก็มี อ่า demo เพลงให้ด้วยนะครับ ไว้ซ้อมนะครับ demo เพลงตรงเนี้ย กดเล่นได้ เนี่ย อ่า มีไฟด้วยเห็นไหม เยี่ยมเลยครับ กดหยุดได้ มี tap tempo ให้ด้วย อ่า นับจังหวะได้ โอ้โห ดีเลยนะครับ ถือว่าคุ้มมากสำหรับเหมาะใช้งาน ก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือมันสามารถทำเป็น มิดี้นะครับ ต่อเข้าโปรแกรมกลองได้นะครับ อย่างที่เห็นอยู่หน้าจอตรงเนี้ย โปรแกรมกลองนะครับ เป็นโปรแกรม เอส เอส ดี อ่า Sampler ตรงนี้ ก็เดี๋ยวผมต่อให้ดู ก็คือหลักๆแล้ว port ข้างหลังมันจะมี pedal มาให้ แล้วก็มีละ อ่า มีช่องหูฟัง แล้วก็ อ่านะ มีช่องต่อ ยู เอส บี ตรงนี้เป็น ยู เอส บี Type C ด้วยนะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะไปต่อให้ดูเลยนะครับ ใช้สาย ยู เอส บี นะเป็นตัวกลางที่จะทำให้เป็น มิดี้ นะครับ โอเค ไปเลยกัน let's go เอาละครับ ตอนนี้ก็เป็น pedal มันนะครับ มี hi-hat กับ snare นะ hi-hat กับ snare เอ้ยไม่ใช่ ก็จะมีตัวที่เป็น bass drum กับ hi-hat นะที่เหยียบ hi-hat โอเค โอเคนะครับ ผมจะเสียบ ยู เอส บี Type C ตรงนี้ครับไปนะครับ ในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เสียบเลย อ่า ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงเสียงเชื่อมต่อเข้าคอมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ อ่า ซาวที่ได้ยินก็จะเป็นซาวจากเสียงของตัวโปรแกรมเลยนะ เดี๋ยวผมจะบันทึกให้ฟังนะครับ บันทึกไปเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง record นะครับ โอเค มาละ ดูนะครับ ผมเหยียบก่อนเป็นเหยียบแบบ hi-hat อันนี้คือเหยียบ hi-hat tom นะครับ ทอมหนึ่ง โอเค ก็เดี๋ยวลอง groove แบบ ง่ายๆนะครับ ผมก็ไม่ค่อยถนัด pad drum เท่าไหร่นะครับ โอเค ลุยกัน อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ตัวเนี้ย ครับ ก็เป็นไงบ้างครับกับ อ่ากลองตัวนี้นะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมไปดูนะครับในเพจอ่า Glory Music ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยไว้ซ้อมไว้เล่น cover หรือว่าอัดเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนได้ หรือว่าเล่นคนเดียวซ้อมคนเดียวยังได้เลยนะครับ ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ ก็มีไม้กลองมาให้ด้วยนะ อืม ขนาด ห้า เอ นะครับ ก็ให้อย่าลืมชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปพยายามจะลงคลิปบ่อยขึ้นนะครับ ก็มีคอนเทนต์อะไรมาก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังหรือว่ามาสอนเกี่ยวกับประมาณนี้ก็เป็นไลฟ์สไตล์อีกช่องหนึ่งเนาะก็ขอฝากด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ Top นะครับ VONGUZA นะครับ ก็อ่าผมได้ได้อ่านคอมเมนต์แล้วแหละครับ กับเรื่องกลองของ New, New X ตัวนี้ ดี เอ็ม สองหนึ่งศูนย์ ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าประสบการณ์หลังจากที่ใช้ใช้ประมาณไป สี่ห้า เดือนเนาะว่าเป็นยังไงมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ก็รอติดตามไปเลยเดี๋ยวผมจะทำคลิปมานะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ชปุ่ม